แม่กำลัง ดูต้นแม่ซื้อต้นพริกมาเมื่อวาน เอาไม่พูดไม่คุยไม่อะไรอะ <laughs> สวัสดีค่ะ มีคนมาดูแม่หรือยังเนี่ย เอาไม่พูดอยู่นิ่งๆนิ่งอีกนิ่งนิ่งทำไม <laughs> ไม่พูดไม่จาละ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 เอากล้องไปเอง อะไร แม่ซื้อต้นพริกมา ยิ้มหน่อยสิอู้มีคนดูอยู่เนี่ย ยิ้มหน่อยสิคะ เอ้าไลฟ์สดก็ต้องมีคนมาดูสิคะแม่
แม่เดินเหนื่อยแล้วเนี่ย
พัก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  พักก่อนนะ เมื่อกี้แม่เดินไปรดน้ำต้นไม้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
เดินรอบบ้าน
เดินรอบบ้านเลย สวัสดีค่ะ เอามามุมนี้ แม่ไปก่อน จะพูดจะทำอะไรก็ได้ ส่องอยู่ สวัสดีค่ะ พ่อกินข้าวเช้าแล้ว <laughs> แม่ดูแลต้นไม้อยู่ อ้าวหายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว โอ้ยมืดจังเลย ไม่เห็นหน้า สวัสดีค่ะ ดูแม่ทำอะไร <laughs> แม่ไปรดน้ำต้นไม้มา อุ๊ยย้อนแสงมืดๆ <laughs> สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่ยังไม่กินข้าวเช้าเลย พ่อกินข้าวเช้าแล้วเมื่อกี้มันเอาข้าวให้พ่อกินอิ่มแล้ว กินยาเรียบร้อย เดินไปไหนต้องมีไม้เท้านะจ๊ะคุณแม่ <coughs> เออไม้นี้แหละที่พ่อถามหาวันนั้นน่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ อุ๊ยแม่ยืนตรงนั้นมืดอีกแล้วหน้ามืด <laughs> ย้อนแสง ตามแม่ <laughs> ตาม <laughs> มีคนดูแล้วนะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แม่เดินดีๆอ่ะดูล้ม <laughs> ว้ามืดจังเลยคุณแม่ ย้อนแสงย้อนแสง เดี๋ยวหันมาทางนี้
นั่งพัก
นั่งพัก <laughs> ไปทำอะไรมา
พักเดินรอบบ้าน
<laughs> แม่ไปเดินรอบบ้านรดน้ำต้นไม้
ระวังล้ม
ไปเดินรอบบ้านมา <coughs> อุ๊ยอุ๊ย สวัสดีค่ะ คุณแม่คนสวยของเรา สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่ยังไม่กินข้าวเลย ข้าวเช้ายังไม่กิน ไปเดินรอบบ้าน <laughs> เดินรอบบ้านรดน้ำต้นไม้ด้วยใช่ไหมรดน้ำต้นไม้ให้อาหารปลา เนาะ ทุกเช้าเย็นกิจวัตรประจำวัน
ปลาสวยงาม
<laughs> ปลาสวยงาม แม่ชอบ ปลาสวยงาม เล่นไลน์กับลูกหลานอีกเหรอ <laughs> หรือว่าเล่นไลน์ส่งดอกไม้ ไหนขอยืมโทรศัพท์แม่หน่อย <laughs> อุ้ย <laughs> แม่มีดอกไม้เยอะ <laughs> สวัสดีค่ะ แม่นั่งพักผ่อนอยู่ คนดูแม่นั่งพักผ่อน <laughs> ย้ายมุมมั่ง <laughs> ย้ายมุม <laughs> ย้ายมุม ย้ายมุม <laughs> ดูซิฝั่งไหนสวยกว่ากัน <laughs> ข้าวเช้าก็ยังไม่ไปกิน <laughs> คุณแม่คนสวย สวัสดีค่ะ ดูแม่นั่งพักผ่อน แม่ไปรดน้ำต้นไม้มา <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ทำอะไรกันอยู่คะ
พักผ่อน พักพัก
<laughs> ไปรดน้ำผักมา เหนื่อยไหมจ๊ะแม่
ระวังระวังโล
หกคอมเมนตีลังกาทำยังไง <laughs> ถ้าหกคอมเมนตีลังกาทำ